ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับ
ขอต้อนรับสู่รายการของเรานะฮะชิด
ชิดหมอครับ
หมอนะฮะ
เวลาห้าโมงเย็นนะครับ เจอเราสองคนเป็นประจำเรื่องสุขภาพสำคัญมากเลย
กำลังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่คุณติ๊กท่านผู้ชมด้วยนะฮะตอนนี้ที่ระบาดกันเป็นที่ฮือฮาตื่นเต้นกันมากเลยเรื่องราวของไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่สองศูนย์ศูนย์เก้า
อะไร เหรอ ทำไมอ่ะ โอ้โห นี่สร้างความเดือดร้อนไปทั่วโลกเลย
อ่าเดี๋ยวนี้จะเดินทางเข้าออกอะไรตามสนามบินก็จะมีกล้องจับอุณหภูมินะฮะอ่าแล้วมีการตรวจถ้าตรวจเข้ามาแล้วแบบเราตัวร้อนกว่าปกตินี่เขาไปกักตัวไว้ด้วยนะ
ต้องเช็ค อุณหภูมิอ่า ตรวจ เรียบร้อยเลย
เพื่อมันจะเราจะได้ไม่แพ้เชื้อตรวจดูก่อนว่าเป็นเชื้อเชื้อไข้หวัดอันนี้หรือเปล่าที่ว่า
โดย อ่าสำคัญมากเลย
แต่ผมว่านะทางที่ดีนะฮะไปคุยคุณหมอกันเลยดีกว่าให้มันรู้แจ้งเห็นจริงกันไปว่าเชื้อไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่สองศูนย์เก้าเนี่ยมันเป็นยังไงอะไรยังไงนะ
เออ เออใช่ ไอ้เชื่อนี้เป็นยังไง มันเป็นยังไงเออ แล้วมันอันตรายขนาดไหน
จะได้รู้แจ้งเห็นจริงนะ
ดีมากเลยแม่ทันสมัยร่วมสมัยดินะ
ไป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 
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีค่ะ
แพทย์หญิงพรรณพิศ สุวรรณกูล แพทย์ผู้เชี่ยวชาญโรคติดเชื้อ
จะคุยกับคุณหมอเกี่ยวกับเรื่องที่มันเป็นข่าวฮือฮากันตอนนี้เลยนะคุณหมอ
โอ้ตอนนี้ฮิตมากเลย
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่สองศูนย์ศูนย์เก้าเนี่ย
นั่นไงนี่แหละฮะ
มันเป็นยังไงอะไรยังไงฮะคุณหมอฮะ
ครับ
ตอนแรกน่ากลัวมากเลยนะมีบางคนไปเรียกไข้หวัดมรณะบอกโอ้จริงๆ
ครับ
โอ้โห
จริงๆแล้วไข้หวัดใหญ่สองพันเก้าอะไรนี่นะ
ครับ
อัตราตายการเสียชีวิตน้อยกว่าไข้หวัดใหญ่ธรรมดาที่เราจะเจออยู่ทุกปีค่ะไม่ได้ไม่ได้
นั่น
อ๋
นั่นไงไม่ได้น่า
น่ากลัวเลย อ่
ออ๋ออ๋อ
กลัวเลย
า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ฉะนั้นก็องค์การอนามัยโลกก็เลยต้องเปลี่ยนชื่อจาก
ครับ ครับ
จากไข้หวัดหมูก็ดีไข้หวัดเม็กซิโกอะไรซึ่งมองดูในภาพแรกเหมือนทำไมตายเยอะจัง
ครับ
ครับ
ก็เรียกเป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
ครับ
อืม
ที่ที่ต้องเน้นว่าสายพันธุ์ใหม่เพราะว่าเราไม่เคยเจอสายพันธุ์นี้มาก่อนนะ
มาก่อน
ครับ
ไม่เคยเจอเลยนะคะ
อืม
ครับ
นี่พอเวลาเจอสิ่งใหม่เราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะสายพันธุ์ใหม่ที่เจอเนี่ย
ฮะ
ทางการแพทย์เขาก็ตรวจไปวิจัยเจอว่ามันเป็นท่อนๆผสมของของพันธุ์ที่เกิดไข้หวัดใหญ่ในหมู
อ
ในสัตว์ปีกืในคน
ม
อ๋อ
อ๋อทีนี้ไอ้ไข้หวัดใหญ่กับไข้หวัดธรรมดาเนี่ยมันมันมันต่างกันยังไงฮะ
ค่ะ ปกติอย่างนี้นะคะไข้หวัดใหญ่นี่เราก็เจอกันทั้งปีอย่างประเทศไทยเนี่ยเจอโดยเฉลี่ยแล้วก็เดือนละอาจจะเป็นพันคนเลยประมาณนั้นนะคะ
ครับ ครับ
ทั่วๆไปส่วนใหญ่นี่เราแยกไม่ออกหรอกว่าเป็นหวัดใหญ่หวัดเล็กหวัดธรรมดา
ครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าเพราะว่าคนไข้ส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็
ครับครับ
มีไข้ปวดเมื่อยตัวไอคอกไอแคกธรรมดา
ครับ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 
อ่าเป็นเรื่องปกติ
ค่ะ
ครับ
นี่จะมีคนไข้จำนวนหนึ่งมีอาการมากกว่าไข้หวัดธรรมดา
อ๋อ
มากตรงไหนบ้างไข้อาจจะสูงไข้อาจจะเป็นนานกว่า
อืม
สูงนี่เอ่อเท่าไหร่ครับ
อืม
เอ่อบางทีสามสิบเก้าอะไรประมาณนั้นนะคะ
คุณหมอ โอ้โห
โอ้แถวนั้นก็
แล้วก็หนาวสถานแล้วก็อาจจะเป็นนานมากบางคนธรรมดาเนี่ยเป็นสองสองสามวันหาย
ก็หาย
นอนเยอะๆก็หายแล้วอะไรอย่างนี้
แต่ถ้าค่ะแต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่นี่บางทีเจ็ดวันบางทีสิบวัน
อ๋อครับ
ก็ประชาชนจะได้ไม่ตกใจเอ๊ะทำไมเจ็ดแปดวันแล้วยังไม่หายคือไข้ไข้จะยาวกว่าหวัด
ครับ
ครับ
ธรรมดาได้
ทีนี้ไข้ไข้หวัดใหญ่มันมีกี่สายพันธุ์นะคุณหมอครับ
ไข้หวัดใหญ่นี่จะมี A B C นะคะสายพันธุ์ที่จะทำ
อุตาย A B C
เอ บี ซี เหรอฮะ
มี A
ถ้าถ้ามีถ้ามี
แล้ว A แล้วก็ B แล้วก็ C
ถ้ามีดีก็ถูกทุกข้อ
C A B C เขาแยกเขาแยกโดย
สามสามสายพันธุ์ใหญ่ค่ะ A B C ก่อนค่ะแล้วแต่ละใหญ่แต่ละครอบครัว
สามสายพันธุ์ใหญ่
A B C แต่ละอันก็
แยกย่อย
มีแยกย่อยไปอีกเป็นสิบเป็นยี่สิบสามสิบเยอะมากเลย้
โอ ครับ
ค่ะ
อ๋อหมาย
ครับครับ
ค่ะ
ก็ต้นตระกูลมันเหมือนเหมือนอย่างนี้ไหมฮะคุณหมอฮะไข้หวัดใหญ่ก็เหมือนแบบสมมติว่าคนแบ่งเป็นอ่าคนฝรั่งผิวขาวคนผิวดำแล้วก็คนเอเชียอันนี้คือหมายความว่าเป็นกลุ่มอย่างนี้แต่ว่าข้างในนี้มีหลายชาติเลย
ค่ะ ได้ ได้ ใช่แล้วค่ะ
อืม
ต้องรักษาด้วยยาไหนไหนอะไรเงี้ยนะฮะหรือว่ายาก็เหมือนเหมือนกัน
ค่ะ เออ อันนี้ยาจะเหมือนกันค่ะ
อ๋
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อฤทธิ์ยาก็เหมือน
คือ
ค่ะ
กัน
ยามันเหมือนแบบว่าไม่ว่าจะชนชาติไหนโดนปืนไปก็ตายเท่ากัน
เออ ใช่แล้วค่ะ
เออเออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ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 ทีนี้ทีนี้อันที่ว่านี่ก็คือเป็นสายพันธุ์ใหม่
ค่ะ
เป็นสายพันธุ์ชนิดอะไรฮะคุณหมอฮะอันนี้ A B หรือ C
มันเป็นเป็นชนิด A เป็นชนิด A
A
โอ้ชนิดเอ
นะคะ A
อันนี้ A
เลย
ค่ะ A แล้วก็พอไปย่อยไปเป็นแยกผิวพรรณอะไรไปนี่เป็น เอช หนึ่ง เอ็น หนึ่ง ค่ะค่ะ
อ๋อไข้หวัดใหญ่ชนิด
ครับ
A
ค่ะ
เอชหนึ่งเอ็นหนึ่ง
หนึ่งเอ็นหนึ่งอันนี้คือชื่อทางการที่องค์การอนามัยโลกเขาเรียก
นะ
ครับ
ทีนี้ประเทศไทยก็บอกโอ้เรียกอย่างนี้มันก็มันฟังดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่นะ
ฮะฮะ อืม
ครับ
กระทรวงสาธารณสุขของประเทศไทยให้เรียกว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่
ครับ
สองพันเก้า
อ๋อเลยตั้งใหม่ว่าเป็นอย่างนั้น
ค่ะ
สรุปว่าโรคไข้หวัดใหญ่ทั้งหมดนั้นแบ่งหลักๆได้สามกลุ่มใหญ่ๆครับคือ A B และ C ซึ่งแต่ละกลุ่มก็ยังแยกย่อยได้อีกมากมายเลยนะครับ และเจ้าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองศูนย์ศูนย์เก้า นี้ก็จัดอยู่ในกลุ่ม A นั่นเองครับโดยเชื้อของมันเกิดจากการผสมผสานกันของไวรัสจากคนหมู และสัตว์ปีกนั่นเอง และอาการของเจ้าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองศูนย์ศูนย์เก้า นี้ก็จะเหมือนกันกับไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์เดิมๆคือ มีไข้ ไอ จาม ปวดเมื่อยตัว หรืออาจมีอาการท้องเสียร่วมด้วย แต่คุณหมอบอกว่าไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดเลยนะครับ
เอาละอันนี้พอใจละ
ครับ
ทีนี้มันไอการติดต่อคุณหมอคนก็กลัวเนี่ยคุณหมอไอ้
เออมันจะ
ค่ะ
ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นี่เราเดินเดินไปนี่คนไม่กล้าเข้าลิฟต์แล้วนะคุณหมอนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะ
กลัวกันอย่างนั้นแล้วคุณหมอมันติดติด
ครับ
ค่ะ
กันง่ายขนาดนั้นไหมฮะ
ค่ะ
ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าโรคนี้จะติดต่อกันได้ทางไหนบ้างแต่ตอนนี้ไปชมเกล็ดสุขภาพดีๆกับช่วงชิวๆในวีลแชร์กันก่อนครับ
เฮ้ยเหงาเว้ย ไม่มีใครให้ช่วยเลยวันนี้ คุณลุง โอ้โหคุณลุงโอ้โหแก่มากเลยเนี่ยครับดูลักษณะนะคุณลุงอายุเท่าไหร่แล้วครับปีเนี้ย
ปีนี้ร้อยห้า
ร้อยห้าโอ้โหร้อยห้าปีแล้วเหรอฮะโอ้โห
ร้อยห้าสิบปี
เฮ้ยคุณลุง
เกิด
อายุร้อยห้าสิบแล้วเฮ้ยคุณลุงแก่มากเลยเนี่ย
นะ
เดี๋ยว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  คุณลุงซื้อไข่มาใช่ไหมฮะ
อ่า
อ๋อจะเอาไปบำรุงร่างกายเหรอ
อืม
ไม่ต้องอายคุณลุงผมรู้อายุขนาดนี้จะกินไข่ดิบใช่ไหมจะบำรุงสมรรถภาพทางเพศใช่ไหม
อ๋อ รุง รุงไม่ไม่
ไม่ต้องอายไม่ต้องอายคุณลุงไม่ <laughs> ต้องอายโธ่แหมอายุเยอะแล้วใช่ไหมสมรรถภาพทางเพศมันต้องหย่อนยานไม่ธรรมดา
ไม่ใช่
คุณลุงเรื่องการบำรุงสมรรถภาพทางเพศนะผมจะบอกให้นะมันอาจจะไม่ช่วยก็ได้นะไข่ดิบเนี่ยไม่เชื่อถามคุณหมอดูนะคุณหมอครับไอ้ไอ้ไข่ดิบนี่มันช่วยบำรุงสมรรถภาพทางเพศได้จริงเหรอฮะ
ไข่ดิบที่จะเพื่อจะทานเพิ่มสมรรถภาพทางเพศนั้นเนี่ยในวงการแพทย์นั้นยังไม่มีข้อมูลที่สนับสนุนว่าได้ผลจริง ไข่ดิบนั้นถ้าเราทานไปแล้ว ไข่ดิบนั้นจะมีติดเชื้อโรคเข้ามา ซึ่งอาจจะทำให้ท้องร่วงปวดท้องไม่สบายได้ ดีที่สุดก็คือดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี ออกกำลังสม่ำเสมอให้จิตใจเนี่ยสบาย นอนให้เพียงพอ แล้วถ้าโรคต่างๆที่อยู่ในตัวเองไม่ว่าเบาหวาน ไม่ว่าความดันสูง ไขมันในเส้นเลือดสูงนั้น ดูแลตรงนั้นให้ดีและแก้ไขให้ให้เข้าไปในสภาพที่ปกติ แล้วจะได้แข็งแรงสมรรถภาพทางเพศเนี่ยก็จะดีขึ้นด้วย
อ๋อ
นั่นไงเห็นไหมคุณลุงเห็นไหมผมบอกแล้วใช้ดีนะคุณลุงนะอย่าทานเลยเชื่อผมเนี่ยนะ
ไม่ไม่ใช่คุณ
มันอันตรายกับคุณลุงทิ้งเลยเชื่อผมนะเชื่อผมอย่าเอาไว้เลยอย่าเอาไว้เลยเนี่ยทิ้งไป
อืม เออหลานคือว่าไอ้ไข่เนี่ยนะ
อะไรฮะ เอาไปด้วยฮะอ๋อเอาลูกนี้ด้วย
ไม่หมดเลย
ลูกไหนอีกลุงอ๋อหมดเลยอ๋อทิ้งหมดเลยทิ้งให้หมดเลยนี่ทิ้งให้หมดดีแล้วคุณลุงปลอดภัยนะเชื่อผมไม่เหลือสิก็ลุงทิ้งหมดแล้วไง
ไม่เนี่ยไม่ ไม่เหลือเลย หมดเลย หมดเลย
พ่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณลุงฮะ คนนี้ใครครับเนี่ย
ลูกชายหัวปี
ลูกลูกคุณลุงเหรอ
เพิ่งออกจากคุกมาฆ่าคนตายด้วยมือเปล่า
คดีอะไร เหรอ
หงุดหงิดเลยเอามือล้วงหัวใจเด็ดขั้วใจป้อเลยหลุดตายเลย
โอ้ย
แล้วจะซื้อไข่มาให้ลูกจะทอดให้กินแต่มันหิว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมันหิวแล้ว
เดี๋ยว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  ลุงซื้อไข่ไม่ได้ไปกินเองเหรอ
ให้ลูก
ไอ้คนนี้เหรอ
ลูกชอบกินไข่มากนะเคยฆ่าคนตายไป
พ่อไข่ผมอ่ะ
ไข่เมื่อกี้ลูกไอ้อ้วนมันเอาทิ้งไปหมดแล้ว
ไอ้อ้วนเนี่ยพ่อเอาพ่อรู้เวลาผมหิวไข่อ่ะ
ไข่
ผมโมโหร้ายขนาดไหนมึงตาย
ลูกมันดุจริงๆเลย ไปแล้วก็ดี
สนับสนุนโดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์อินเตอร์เนชั่นแนล
คนก็กลัวเลยคุณหมอไอ้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่นี่เราเดินเดินไปนี่คนไม่กล้าเข้าลิฟต์แล้วนะคุณหมอนะกลัวกันอย่างนั้นแล้วคุณ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมอมันจะติดกันง่ายขนาดนั้นไหมฮะ
ค่ะ ค่ะจริงๆแล้วเราไม่ต้องกลัวมากถ้ามองดูนะคะไข้หวัดนกเนี่ยน่ากลัวกว่า
อ่า
แล้วก็ <coughs> ไข้หวัดใหญ่โรคซาร์โรคไข้หวัดใหญ่สมัยก่อนๆนี่น่ากลัวกว่านะคะ
ฮะฮะ
ครับครับ
แต่ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่อะไรต่ออะไรเนี่ย
ครับ
ถ้าเราเทียบดูแล้วก็อาการป่วยก็ไม่หนักนะคะ
ครับ
แล้วก็ความรุนแรงของโรคก็ไม่สูงเพียงแต่ดูแล้วทำไมมันลามเร็ว
ครับ
ส่วนส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเวลาคนเราไอจามเนี่ยละอองฝอยมันจะออกไปเยอะเลยนะคะให้ดูรูปนิดหนึ่ง
อืม ฮะ
นะฮะ
อ๋อฮะฮะฮะ
มีรูปด้วย
โอ้รูปฟ้าจังเลยคุณหมออ๋อยัง
ยังไม่ใช่คุณเพิ่งเจอ
ค่ะ นี่ค่ะ
นี่
<coughs> เวลา
นี่อะไรฮะเนี่ย
นี่ละอองฝอยค่ะ
อันนี้เขาเขาบ้วนน้ำหรือไงฮะ
เขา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 ไอเขาไอค่ะเขาไอ
นี่ไอเหรอฮะ
ไอเอาแต่มาจับไงจับภาพไว้ไง
ค่ะจากภาพว่ามันออกไปอย่างนี้นะคะจริงๆแล้วไปได้ถึงสามฟุตส่วนใหญ่จะไปสามฟุตก็ยิ่งพวกที่จามแรงๆนี่ออกไปอาจจะไปได้ถึงสี่ฟุตฟุตไปเลยนะคะ
แล้วมันก็มันก็ไปปนอยู่
อ๋อครับ
ไป
ในอากาศเลย
ค่ะปนอยู่ในอากาศอาจจะตกตามเก้าอี้ตามอะไรนะคะงั้นอันที่หนึ่งก็คือว่าติดจากการไอจามค่ะ
ครับ
อืม
หมูนี่ได้ไหมครับ
ค่ะ เออ
แล้วสมมติหมูจามเนี่ยฮะ
อ่า พอพอหมูนี่ตรงเลยค่ะว่าเออหมูจามจริงๆค่ะ
หมูจาม เหรอฮะ
เห็นไหม
หมูจามจริงๆเพราะอย่างหวัดสายพันธุ์ใหม่ที่เราเจอเนี่ย
เหรอฮะ
ครับ
เอ่อพบว่าจริงๆแล้วย้อนหลังไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้า สองพันห้า นะคะ
ครับ
ปีสองศูนย์ศูนย์ห้า
จริงๆแล้วตอนนั้นก็จะมีคนเป็นหนึ่งรายสองรายแล้วพบว่าเชื้อเนี่ยมันตรงกับสายพันธุ์ที่ทำให้หมูเป็นหวัดหวัดหมูนะเจ้าหมูตัวเล็กตัวน้อยอะไรที่เป็นหวัดได้
ครับ ครับ
จามออกมาเหมือนคนจาม
ครับ
มันคนที่จะติดไข้หวัดจากหมูนี่จริงๆแล้วก็คือคนเลี้ยงหมู
อ่าอยู่ใกล้ที่สุดครับ
นะ อ่าใกล้ที่สุดอย่างพวกเราเนี่ยเราเรากินหมูสุกแล้วเออถึง
อืม
อ่าหมูสุกไม่เป็นไม่มีปัญหา
ไม่เป็นนะคะถึงจริงๆแล้วถึงหมูไม่สุกมากอะไรเนี่ยในแง่ของหวัดหมูอะไรเนี่ยเราไม่ติดนะคะ
อ่า
เรา
เพราะเราไปล้างน้ำ
ไม่ติด
อ่า
ล้างอะไรไปแล้วไงฮะ
มันก็หมดมันติดจากการสัมผัสหมู
ครับ
นะคุณหมอนะ
ค่ะอีกอันหนึ่งจามมาอันที่สองพวกที่ไปพวกที่ตะโกนหรือร้องเวลาร้องเพลงจะใช้พลังเสียงเยอะ
อ๋อเหรอฮะ
ในคาราโอเกะอะไรเนี่ยร้องเพลงกันดังๆก็เป็นฝอยออกมาเหมือนกัน
นี่ไงนี่นี่ไงกับเมียไปร้องกันทุกวันแล้วหน้าชนกันน่ะไม่ไม่อายบ้างเลย
คาราโอเกะ ไม่ใช่ อ๋อคุณหมอผมรู้แล้ว
ค่ะค่ะ
เพราะเวลาคาราโอเกะเนี่ยกลัวเสียงไม่ดังเลยคุณหมอ
ค่ะ
ไอ้ straight
ค่ะ
ไอ้
brother เนี่ยเสียงอ่ะ
นี่ไงน้ำลายจะออกถูกไหมคุณหมอ
อ่
ใช่แล้ว
เวลาเราออก accent เนี่ยใช่ไหมอ๋อ
า
ค่ะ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 
จ้า
แล้วก็น้ำลายเราออกมามันก็ติดอยู่ที่ไมค์ด้วย
ติดอยู่ที่ใหม่
อ๋อมันติดได้ทางนี้แล้วก็ใน
ค่ะ
อ๋อ
ห้องคาราโอเกะมันก็แออัดเหมือนกันนะคุณหมอนะ
ก็ได้แออัดมากเลยค่ะ
อ๋
อ่
ค่ะ
อมันน้ำลายมันกระเด็นออก
า
ค่ะ
มานะ
ไอจามแล้วก็สัมผัสเวลากระเด็นลงมาตามอย่างเงี้ยแล้วก็จับเจอไปนะคะ
อืม
อ๋ออ๋อเราไปมันก็เข้าถึงตัวเราได้
เพราะฉะนั้นก็ติดแล้วก็แคะ แคะจมูกแคะปากอะไรคนเรานี่ชอบแคะจมูกเผลอไม่ได้แคะจมูกขยี้ตาใช่ไหมคะ
ครับคุณหมอฮะทีนี้นี่นี่คือการติดต่อที่สามารถจะติดต่อได้ไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่สองศูนย์ศูนย์เก้านี้ก็ติดต่อได้เหมือนไข้หวัดธรรมดาแบบ
ค่ะ ใช่แล้ว
อ่า
นี้
ค่ะ
ครับ
ถูกไหมฮะทีนี้เนี่ย
ค่ะ อืม
ที่ว่าอันตรายเนี่ยคุณหมอเขาบอกมีคนตายอ่ะอย่างนี้ถือว่าอันตรายนะคุณหมอนะ
ค่ะค่ะ คือคือจริงในในแง่ของอันตรายเราไปดูแล้วผู้ป่วยที่เสียชีวิตไปเนี่ยนะ
ครับครับ
ฮะ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนเม็กซิโกซึ่งภูมิคุ้มกันอ่อนแล้วก็อยู่ในชุมชนที่แออัดบางบ้านเนี่ยนอนกันยี่สิบคนเพราะ
ฮะ
อ๋
ฉะนั้น
อืม
มันก็จะติดแล้วก็ทุพโภภาวะทุพโภชนาการแล้วเข้าไม่
อ
ฮะ
ถึงหมออะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่า
คุณหมอทีนี้ผมถามนิดนึงตกลงจะบอกว่าอันตรายหรือไม่อันตราย
า
ความรุนแรงหรืออันตรายเนี่ยน้อยกว่าไข้หวัดใหญ่ธรรมดาที่เราเจอกันมาห้าปีสิบปีที่ผ่านมาเพียงแต่ดูแนวโน้มแล้วทำไมมันติดกันง่ายมากเลยนะคะ
น้อยกว่าเลยนะ
อืม
อย่างเราดูในในในของที่รัฐนิวยอร์กในสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
เพิ่มมาละเพิ่มเป็น double เพิ่มเป็นสองเท่าสามเท่าในเวลาอันรวดเร็วนะคะ
ครับ
นั้นเราก็เลยมองดูว่าเอ๊ะน่ากลัวว่ามันติดง่ายกว่าปกติไหม
ครับ
อืม
แล้วประกอบกับที่ไม่เคยเจอสายพันธุ์นี้มาก่อนเลย
ฮะ
นั้นองค์การอนามัยโลกนักวิทยาศาสตร์ทั่วไปก็เลยต้องอะไรที่ไม่รู้ต้องทำเวอร์ไว้ก่อน
อ๋อ
อืมคือป้องกันกันไว้ดีกว่าแก้
นะคะค่ะ กันไว้ดีกว่าแก้
อ
ครับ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 
ค่ะแต่ตอนนี้พอเขาเริ่มรู้แล้วว่าเออความความรุนแรงของโรคมันไม่เยอะตอนนี้องค์การอนามัยโลกแนวโน้มอาจจะเริ่มผ่อนคลาย
ืม ฮะ คุณหมอนี่แสดงว่าไอ้ความอันตรายของมันคือมันติดง่าย
ดีขึ้นครับ
ติดง่ายค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าถ้าเราติดไปแล้วเราจะต้องตายแน่
อืม
ไม่ตายเลยค่ะ
ๆไม่ขนาดนั้นนะฮะ
ไม่ถึงขนาดนั้น
ค่ะค่ะ
คือถ้าเกิดเราแข็งแรงอย่างเงี้ย
ค่ะ
อ่า
สุขภาพเราแข็งแรงดีสมบูรณ์ดีเฮ้ยเราเป็นหวัดก็เหมือนเราเป็นหวัดธรรมดา
นี่พูดถึงอันตรายก็อย่างที่คุณกิ๊กคุณติ๊กว่าอย่างไข้หวัดใหญ่เองธรรมดาที่เรามันผ่านมาที่
ครับ
ฮะ
ว่าคนไข้ก็เป็นเองหายเอง
ครับ
เอ่อเพียงแต่ว่าในคนที่จะมีคนไข้จำนวนหนึ่งพวกสูงอายุนะคะ
ฮะ
คนแก่กับเด็กเนี่ยเด็กเล็กๆอายุไม่ถึงสองขวบกับคนแก่นะอย่าอย่าเรียกคนแก่เรียกสูง
อืม
สูงอายุ
วัยนะคะ
สูงวัยสูง
ครับครับสูงวัย
สูงอายุนะคะ
วัยอายุเยอะแล้ว
ครับ
อายุค่ะ
อืม
พวกนี้ถ้าเป็นแล้วจะเป็นนานแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คืออาจจะมีโรคแทรกซ้อนก็คือ
อ๋
ฮะ
ก็คือปอดบวมติดเชื้อเพราะฉะนั้น
อ อ๋อ
อ๋อ
อ่า
ไปตายด้วยโรคอื่นสิคุณหมออย่างนี้
ค่ะจริงๆแล้วไม่ได้ตายจากไข้หวัดใหญ่
อ๋อ
อ่
ครับครับครับ
นะคะ
า
อ่า
เราก็เลยแนะนำว่าให้ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อืม
ให้แก่คนสูงอายุนะคะหรือคนที่มี
อ๋อ ครับครับ
อืม
ภูมิอ่อนเช่นว่าเป็นเบาหวานเป็นโรคไตวายอะไรพวกนั้นนะคะ
อืม ฮะฮะฮะ สมมุติว่าผมผมเป็นหวัด
ค่ะ
อยากจะมาดูว่าไอ้ผมไอ้เชื้อที่ผมเป็นหวัดอยู่เนี่ยมันจะเป็น H อะไรเป็น A B เป็น C อะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีการตรวจไหมฮะ
ค่ะเรามีวิธีการตรวจแล้วได้ผลเร็วมากเลยค่ะ
อ่ะจริงป่ะฮะ
ค่ะ
อืมตัวตัวตรง
เร็วเลย
ไม่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเราก็จะใช้คอตตอนบัดอันยาวๆนะคะ
ไหนฮะ
ครับ
อืม
ป้ายเยื่อเมือกในจมูกหรือว่า
ไปไปดูของหน่อยได้ไหมคุณหมอฮะ
นิดเดียวค่ะไปดูเลยค่ะ
ตรงไหนฮะตรงนี้นะฮะ
อ่า
ค่ะค่ะ
อ่ะ
พักสักครู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับว่าเจ้าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองศูนย์ศูนย์เก้า นั้นเขามีวิธีตรวจยังไงบ้าง ครู่เดียวครับ
เนี่ยนะฮะคุณหมอฮะ
ค่ะ
โอ้
เวลามีไข้มาเป็นไข้ไอจามปวดเมื่อยตัวนะคะเราก็
ครับ
เราก็ต้องเช็คก่อนว่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่หรือเปล่านะคะไข้หวัดใหญ่
ครับ
อืม
อย่างดูในกระบอกนี้นะคะเราจะมีวิธีทดสอบซึ่งเร็วมากเลยนะคะประมาณครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมงจะรู้ว่าเป็นไข้หวัดใหญ่สายชนิด
ครับ อืม
A หรือ B
อ
อ๋อฮะ
ส่วน C เราไม่ต้องไปตรวจค่ะ
ืม
C ที่เป็นหวัดเล็กๆกระจอกเด็กๆเลยค่ะไม่ต้องไป
อ่
อืม
ตรวจ
า
เขาเรียกหวัดจิ๊บจอยหวัดซี
นั้น อ่าเอาหวัด
ชินเด่นชิน
จิ๊บจอย
จิ๊บจอย
เด่น
ชินเด้นค่ะ
ชินเด้นอ๋อซีมาจากชินเด้นอ๋อ
ดีมาก
เออเว้ยเออว่ะ
นะคะ
หวัดชินเด้นอืมเด็กๆอืมครับ
นะคะนั้นวิธีทำก็ง่ายๆค่ะเราก็ใช้คอตตอนบัดอันยาวหน่อยนะคะ
วันนี้ก็ต้นบัตรใช่ไหมคุณหมอครับ
เล็ก ค่ะคอตตอนบัดเล็กมากเลยนะคะ
แทงเข้าไปตรงไหนครับคุณหมอครับ
เออเราก็ไม่ไม่ถึงขนาดแต่
จะใช้คำว่าแทงเนี่ยดูน่ากลัวมากเลย
น่ากลัวมากเลย
คุณหมอหยิบมามันง่าย
เราก็ป้าย ค่ะเล็กๆจริงๆแล้วเราจะล้วงคอป้ายเข้าไปตรงตำแหน่งที่เป็นทอนซิลนะคะทีนี้เด็กค่ะทีนี้บางคนบอกว่าอุ้ยผมสำลักผมสำลักเราหมอก็จะเริ่มไม่อยากไม่อยากให้เขาสำลักเรา
อยู่ในคอฮะ
ๆครับ
ก็ป้ายจมูกก็ได้นะคะใส่เข้าไปนิดเดียวค่ะประมาณแค่นี้แค่นี้เองค่ะแค่ให้
แค่ไหนฮะ
นิดเดียว
มีมีน้ำมูกมีขี้มูกน้ำลายติดแค่นี้
อืม
เอามาแค่นั้น
นิดเดียว
ปั๊บ
เอา
เอง
แล้วก็แล้วก็ไป
มาแค่นี้เองค่ะ แล้วเราก็ใส่กลับขึ้นไป
ปั๊บ
นะคะเนื่องจากเนื่องจากพวกนี้เป็นเชื้อโรคตามหลักของการแพทย์เราก็จะมีถุงแดงใส่แล้วก็ส่งไปห้องปฏิบัติการ
เอาใส่ไปอย่างนี้ อืม อ่
อ๋อ
ประมาณสี่สิบห้านาทีก็จะรู้ว่า
า
ทราบเลย
เป็น
เป็น A หรือ B
ว่าเป็นเป็น A หรือ B
อ่
อ่านะ
อืมถ้าเกิด
า
คะค่ะ
ว่าเราดูแล้ว มีสงสัย
ค่ะแล้ว
ถ้าเราสงสัยว่ามันจะเป็นไข้หวัดไทยอะไรเนี่ย
ถ้าส่งถ้าถ้า เราก็จะส่งต่อไปโรงพยาบาลรัฐบาลโรงเรียนแพทย์พวกนี้เพื่อจะไปทำการยืนยันว่าเป็น
อื ม
A หรือเปล่า
ครับ
เพราะว่าไอ้สายพันธุ์ที่จะรุนแรงก็คือเฉพาะ
อืม
A แล้วก็ไปยืนยันว่าเป็น A
อื ม
โดยการตรวจที่วิธีการซึ่งมันรู้สึกซับซ้อนขึ้นเรียกเรียกเรียกภาษาที่ฟังไม่รู้เรื่องนะคะ
ครับ
ชีวโมเลกุล
โอ้ชีวะโมเลกุลชีวะ
ค่ะ ค่ะ
โมเลกุล
ครับโอ
เออ้อ๋อถ้าเกิดแต่ว่าเราสามารถตรวจได้อย่างเร็วๆนี้ก่อนว่าอย่างนั้นแต่
อ่า อ่า ค่ะค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าสันนิษฐานว่าเป็น A
แล้วก็มาจากมาจากประเทศเม็กซิโกมาจากประเทศสหรัฐอเมริกาอะไร
อันนี้
อัน
เงี้ย
ต้องส่งไปเพื่อ
นี้ต้องส่งไปเลย
ส่งไปยืนยัน
ยืนยันแล้ว
อย่างที่ทราบกันแล้วนะครับว่าไข้หวัดใหญ่แบ่งหลักๆได้สามกลุ่มใหญ่คือ A B และ C และเจ้าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองศูนย์ศูนย์เก้า นี้ก็เป็นชนิดย่อยอยู่ในกลุ่ม A ครับ ดังนั้นถ้าหลังจากเข้ารับการตรวจเชื้อเบื้องต้นแล้วไม่ได้เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ของกลุ่ม A ก็แสดงว่าไม่เป็นไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ สองศูนย์ศูนย์เก้า นี้แน่นอน แต่ถ้าเป็นไวรัสที่อยู่ในกลุ่ม A ก็ต้องส่งเชื้อไปตรวจละเอียดอีกทีละครับ
คุณหมอฮะแทงเข้าไปมันจะเจ็บไหมแยงเข้าไปจะเจ็บไหม
อืม ไม่ไม่ไม่เจ็บเลยค่ะนุ่มเพราะว่าเล็กมากเลยค่ะอยาก
ขอขอลองกันไหมคุณหมอ ลองได้ไหม คุณหมอแยงให้ผมหน่อยจมูกใช่ไหม
ค่ะจมูกนะคะค่ะนี่นิดเดียว
เดี๋ยวว่า
ปึ้ง แค่นี้เอง
แค่นี้เอง
ไม่เจ็บเลยใช่ไหม
โอ
โอ้ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บ
้ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บคุณหมอ
เลยค่ะแสดงว่า
โดยเฉพาะเด็กๆไม่ต้องกลัวเลย
แสดงว่าจมูกดีมากเลยจมูกไม่แห้งค่ะเด็กบางคนที่จมูกแห้งเขาจะไม่ชอบเราก็ป้ายคอค่ะ
อ้าว อ๋อจมูกไม่แห้งหมายว่ามันมีมันมีเมือกอยู่มันก็เลยจะได้เชื้อเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ครับ
อ๋อเอ้คุณหมอคนเป็นหวัดมีจมูกแห้งด้วยเหรอ
มีบางคนกินยาเยอะค่ะยายาลดน้ำมูกนี่บางบางบางอย่างจะ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อกินยาลดน้ำมูกเยอะเกิน
จมูก แห้ง
อ๋อ
ไป
เคยไหมคะทานยาลดน้ำมูกแล้วคอก็แห้งปากก็แห้ง
ฮะ
อืม
ครับ
ค่ะ
อืมครับ
ครับอ๋อ
ค่ะ
คุณหมอยาลดน้ำมูกนี่มันช่วยให้เราหายหวัดไหม
ช่วยให้เราหายใจโล่งขึ้น
เท่านั้น
แค่
พูดถึง
เอง
นั้นเอง
เออค่ะแค่นั้นเองเป็นเหมือนรักษาปลายเหตุนะคะหวัดนี่จริงๆหายเอง
อืมอืมอืม อ
อ๋อ
ทหารในตัวเราก็คือเม็ดเลือดขาวอะไรต่ออะไรของคุณกิ๊กคุณติ๊กเนี่ยฆ่าเอง
ืม อ
นั้นถึงบอกว่าต้องเน้นื
อ๋อ
ม
ว่าเวลาเป็นหวัดพักให้พอนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งไปทำงานอะไรต่ออะไรให้เหนื่อยนะคะต้องพักให้มากๆนอนมากๆนะคะ
อืม อืม
แค่นั้นเอง
อืมอืม
แค่นั้นเองแล้วอ่าเราก็จะหายเอง
แค่นั้นเอง เราก็จะหายเองได้
ค่ะ
อืม
ค่ะ
อ่า ครับ
คุณหมอทีนี้วิธีการป้องกันมีไหมเมื่อกี้คุณหมอบอกว่าฉีดวัคซีนหรืออะไรใด
ค่ะ ค่ะ มีฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะซึ่งไข้หวัดใหญ่ในวัคซีนเนี่ยที่เราฉีดอยู่เนี่ยป้องกันชนิด A กับ B
ๆอืม
ครับครับ
นะคะค่ะ นี่เวลาเราฉีดวัคซีนไปเนี่ยในนั้นจะมีสายพันธุ์ไวรัส เอ บี อยู่ ห้า หก เจ็ด อย่าง
ครับ
ก็คือจะป้องกันไม่ให้เราเป็นไอ้ห้า หก เจ็ด อย่างอันนั้น
อืม
ครับ
แต่ไข้หวัดใหญ่ก็มีโอ้ไม่รู้กี่เป็นสิบสิบสายพันธุ์
อืมอืมอืมเหมือนที่
ครับ
นะคะ
คุณหมอบอกเมื่อ
ครับ
อ่า
กี้นี้
ครับ
ค่ะแต่ยังไงก็ตามแต่มันก็จะมีภูมิคุ้มกันไปไปคุ้มกันอันอื่นได้เล็กๆน้อยๆเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคุ้มที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
อืม ครับ
คุ้มเลยใช่ไหม
อืม
คุ้มเลย
ครับอ่า
คุ้มที่จะฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่
ค่ะ
ครับ
แล้วก็จริงๆแล้วก็ความจำเป็นเหรอคุณหมอความจำเป็น
ความจำเป็นจะมีในผู้สูงอายุกับเด็กเล็กแล้วก็พวกที่ภูมิคุ้มกันอ่อนเช่นเป็นเบาหวานเป็นโรคไตวายจะนี่
อืม บ่อยไหมบ่อยไหมฮะคุณหมอวัคซีน
ต้องฉีดปีละเข็มไข้หวัดใหญ่นี่มันมันเก่งนะคะมันมันจะ
ครับ
สายพันธุ์มันจะกลายทุกปีเลย
อืม อ๋อปีปีปีละหนนี่หมายความว่าเหมือน
ค่ะ ค่ะ มันแปลงกายไปเรื่อย
เหมือนแบบว่าไอไอที่อะไรนะไวรัสคอมพิวเตอร์อะ
อ่า
ยังต้องอัปเดตเลย
อ่า
อันนั้น
แล้วเรา
อ่า
ผู้ฟังเออ
แล้ว
อ่า
ใช่
อย่างอย่างที่คุณหมอบอกนะฮะว่าจริงๆแล้ววิธีการป้องกันให้ให้ ที่ดีที่สุดเลยก็คือให้ร่างกายเราแข็งแรง
ค่ะ
ถูกไหมฮะให้ร่างกายเราแข็งแรงอยู่ในที่ที่แบบเอ่ออากาศปลอดโปร่งโล่งสบาย
ค่ะ
อ่า
ว่าอย่างนั้นเถอะนะฮะร่างกายสุขภาพแข็งแรงกินอาหารที่ดีมีประโยชน์ออกกำลัง
นอนหลับสนิท
นอนหลับสบายยังสบายแล้วก็ออกกำลังกายอย่าประนีประนอมกับเรื่องสุขภาพของตัวเอง
อ่าสบาย อันนี้สำคัญเลยอันนี้สำคัญเลยครับ
อันนี้สำคัญที่สุดนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะให้ความรู้กับเรานะครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แพทย์หญิงพรรณพิศสุวรรณกูลครับขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับขัอบคุณมากครับแหม
บคุณหมอครับอ่าวันนี้เวลาหมดแล้วนะฮะต้องลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่วันอาทิตย์หน้านะซิดหมอนะครับสวัสดีครับ
ครับ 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 อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ